สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ คือ 8 ทักษะ AI ที่จะมาเป็นเหมือนผู้ช่วยคนสำคัญของคุณครูไทยทุกคนเลยล่ะครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนงานสอนที่เคยรู้สึกว่าหนักเนี่ย ให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เตรียมให้นักเรียนของเราพร้อมสำหรับโลกอนาคตจริง ๆ เอาละครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า มันจะดีแค่ไหน ถ้าเรามีผู้ช่วยที่เรียกได้ว่าเก่งที่สุดในโลกมาอยู่ข้างๆ เราตลอดเวลาเลย ผู้ช่วยคนนี้ไม่ได้จะมาแย่งงานนะครับ แต่เขาจะมาเสริมพลังให้เราต่างหาก นี่แหละครับ คือมุมมองที่เราจะใช้มอง AI กันในวันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่คือเพื่อนร่วมงานที่ทรงพลังที่สุดที่เราเคยมีมาเลย แล้วคำถามคือ เราจะเริ่มใช้งานผู้ช่วยสุดเทพคนนี้ได้ยังไงล่ะ คำตอบง่ายนิดเดียวครับ ก็คือ 8 ทักษะสำคัญเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นเหมือนแผนที่นำทางให้เรา เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะไปทีละข้อเลยนะครับทำให้เรื่องที่ดูเหมือนจะซับซ้อนเนี่ย กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่คุณครูทุกท่านทำตามได้จริง ๆ แน่นอนครับ ก็เหมือนการสร้างตึกนั่นแหละครับ ก่อนที่เราจะสร้างให้มันสูงขึ้นไปได้เนี่ย ฐานรากต้องแข็งแรงก่อนเสมอ ส่วนแรกนี้เราเลยจะมาปูพื้นฐานความเข้าใจเรื่อง AI ให้แน่นๆกันก่อนเลยครับ เพราะเชื่อเถอะครับว่า พอเราเข้าใจพื้นฐานแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลย ทักษะแรกสุดเลยที่ต้องมีก็คือ AI Literacy หรือพูดง่ายๆก็คือ การมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ AI นั่นเองครับ มันคือการที่เราต้องรู้ว่า เอ๊ะ เจ้า AI นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไง มีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหน และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับคุณครู คือจะใช้มันยังไงให้ปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เกี่ยวกับข้อมูลของนักเรียน อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับ อย่างเช่น ไม่ใส่ชื่อจริง นามสกุลจริงของนักเรียนลงไปในคำสั่งที่เราป้อนให้ AI ทีนี้ AI ที่เราจะได้เจอกันบ่อยๆ ในแวดวงการศึกษาเนี่ย หลักๆ เลยมันจะมีอยู่ 3 แบบครับ แบบแรกคือ Natural Language Processing หรือ NLP ตัวนี้จะเก่งเรื่องภาษามากๆ ครับ เหมือนเรามีผู้ช่วยนักเขียนส่วนตัวเลย 2 คือ Computer Vision ครับ ตัวนี้เปรียบเหมือน AI ที่มีดวงตา มันสามารถมองเห็นและก็เข้าใจภาพหรือวิดีโอได้ และ 3 ตัวนี้แหละครับ ที่กำลังฮิตเลย ก็คือ Generative AI หรือ AI สายศิลปิน ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาได้เองเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ หรือแม้กระทั่งเสียงเพลง พอเรารู้จักหน้าค่าตาของ AI กันแล้ว ทักษะต่อมาก็คือการคุยกับมันให้รู้เรื่องครับ ซึ่งวิธีการคุยกับ AI เนี่ยเราเรียกเท่ๆว่าการสร้าง พรอมพ์ มันคือศิลปะของการออกคำสั่งที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้ช่วย AI ของเราเนี่ยทำงานได้ออกมาตรงใจเราเป๊ะๆเลยครับ และจะสร้างพรอมต์ดีๆ ได้ยังไง ไม่ยากเลยครับ มีแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. ตั้งเป้าให้ชัดก่อนเลยว่าเราอยากได้อะไรกันแน่ 2. เขียนคำสั่งให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ บอกบทบาท บอกรูปแบบที่ต้องการ ยกตัวอย่างนะครับ แทนที่จะบอกแค่ว่า แต่งกลอนสุภาพเรื่องทะเล ให้ลองเปลี่ยนเป็น ในฐานะที่คุณคือสุนทรภู่ช่วยแต่งกลอนสุภาพสองบท บรรยายความงามของทะเลไทยยามอาทิตย์อัสดง โดยให้มีคำว่า คลื่นซัดสาดอยู่ในบทกลอนด้วย เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย คนละเรื่องเลย และ 3. ถ้ายังไม่ถูกใจ ก็แค่ปรับแก้ไปเรื่อยๆครับ คุยกับมันเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเลย เอาละครับ พอพื้นฐานเราแน่นปึกแล้ว ก็มาถึงช่วงที่สนุกที่สุดแล้วละครับ นั่นก็คือการนำทักษะพวกนี้ไปใช้งานจริง เพื่อยกระดับห้องเรียนของเรากันเลย มาดูกันครับว่า AI จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมห้องเรียนของเราได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยที่เปลี่ยนไปแบบชัดๆ ก็คือเรื่องการวางแผนการสอนนี่แหละครับ จากที่เคยต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง หรือบางทีเป็นวันๆนะครับ ตอนนี้เราสามารถร่างแผนการสอนทั้งเทอม หรือว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ซับซ้อนมากๆ ได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง แค่เราบอกเป้าหมายกับเนื้อหาหลักๆ ที่ต้องการไป AI ก็จะช่วยร่างโครงสร้างขึ้นมาให้เราได้เลย และจุดนี้คือว้าวมากๆครับ AI ทำให้เรื่อง personalized learning หรือการเรียนรู้ที่ออกแบบมาเพื่อนักเรียนแต่ละคนเนี่ย เป็นจริงขึ้นมาได้ง่ายๆเลย เราสามารถสั่งให้ AI สร้างแบบฝึกหัด 3 ระดับความยากได้ในคลิกเดียวเลยนะครับ แค่บอก AI ว่าช่วยสร้างโจทย์คณิตศาสตร์เรื่องเศษส่วน 3 ระดับความยากสำหรับนักเรียนชั้นป .4 แค่นี้เลยครับ เรียบร้อย มันทำให้เราดูแลนักเรียนได้ทั่วถึงขึ้น ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังแน่นอน เคยเป็นไหมครับที่อยากได้รูปสวยๆ มาประกอบการสอน แต่หาในอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ก็ไม่เจอรูปที่ถูกใจสักที ปัญหานี้จะหมดไปเลยครับ ด้วย Generative AI เราสามารถเสกภาพอินโฟกราฟิก หรือสื่อประกอบบทเรียนที่เราต้องการได้แบบทันทีทันใดเลยทำให้ห้องเรียนของเรามีสีสันแล้วก็น่าสนใจขึ้นอีกเยอะเลยครับ นอกจากการสอนในห้องเรียนแล้ว อีกหนึ่งงานที่หนักหนาสาหัสของคุณครูเลยก็คือ งานเอกสารใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่า AI จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยชั้นยอด ในการลดภาระงานเอกสาร เพื่อให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับการสอนเด็กๆ ได้อย่างเต็มที่ ดูการเปรียบเทียบนี่สิครับ โอ้โห มันต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับ การทำรายงานอย่างซาที่เคยใช้เวลาหลายวัน หรือบางทีเป็นสัปดาห์เนี่ย ตอนนี้ AI สามารถช่วยสรุปข้อมูล แล้วก็สร้างเป็นฉบับแรกให้เราได้ในเวลาไม่กี่นาทีเองครับ หน้าที่ของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นการตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็แก้ไขปรับปรุง ซึ่งบอกเลยว่าประหยัดเวลาไปได้มหาศาลจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ช่วยเขียนรายงานนะครับ AI ยังทำหน้าที่เหมือนเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลส่วนตัวให้เราได้ด้วย มันสามารถวิเคราะห์คะแนนของนักเรียนทั้งห้อง เพื่อมองหาแนวโน้ม ชี้เป้าได้เลยว่า นักเรียนคนไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือแม้กระทั่งสร้างเป็นแดชบอร์ดสรุปผลสวยๆ เอาไปใช้เสนอในที่ประชุมได้ทันทีเลยครับทำให้เราเข้าใจนักเรียนในภาพรวมได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก พอเราใช้ AI เป็นแล้วนะครับ ทักษะขั้นต่อไปที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การเปลี่ยนบทบาทจากแค่ผู้ใช้มาเป็นผู้แนะนำหรือเป็น mentor เพื่อเตรียมนักเรียนของเราให้พร้อมสำหรับโลกอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย AI อย่างแท้จริง และหัวใจสำคัญของบทบาทใหม่นี้ก็คือประโยคนี้เลยครับ สอนวิธีใช้เครื่องมือ ไม่ใช่ให้เครื่องมือทำงานแทน เป้าหมายของเราคือการสอนให้นักเรียนรู้จักตั้งคำถาม รู้จักคิดวิเคราะห์ และใช้ AI เป็นเครื่องมือเสริมปัญญา ไม่ใช่ใช้เพื่อลอกคำตอบ หรือให้มันทำงานแทนเราไปซะทุกอย่าง เราสามารถส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องนี้ผ่านการทำโครงงานที่จับต้องได้จริงครับ อย่างเช่น ให้นักเรียนลองสร้างแชทบอทง่ายๆ ไว้ตอบคำถามในห้องเรียน ลองใช้ AI ตรวจจับวัตถุในภาพ หรือแม้แต่วิเคราะห์ข้อมูลใน Google Sheet ด้วย AI การทำโครงงานแบบนี้แหละครับ คือการสอนให้นักเรียนได้ลงมือทำจริง และที่สำคัญคือได้ฝึกตั้งคำถามกับผลลัพธ์ที่ AI ให้มา ซึ่งมันช่วยจุดประกายความสนใจในเทคโนโลยีให้พวกเขาได้ดีมากๆเลยครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมา แล้วก็มองไปข้างหน้ากันครับว่าก้าวต่อไปของเราคืออะไร สไลด์นี้สรุปทุกอย่างได้ยอดเยี่ยมที่สุดเลยครับ คือแก่นแท้ของการใช้ AI เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีล้ำๆนะครับ แต่มันคือการจัดสรรเวลาของคุณครูใหม่ AI จะเข้ามาช่วยลดเวลาที่เราต้องเสียไปกับงานเอกสารที่ซ้ำซาก หรืองานวางแผนบทเรียนที่กินเวลานานๆ เพื่อให้เราได้เวลาอันมีค่านั้นกลับคืนมา แล้วนำไปทุ่มเทกับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการสอน การให้คำปรึกษาและการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีเทคโนโลยีไหนมาแทนที่ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญ ให้พวกเราได้กลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า ในวันที่ AI สามารถทำภาระงานหลาย ๆ อย่างแทนเราได้แล้ว บทบาทและหน้าที่ที่แท้จริงของคุณครูในศตวรรษที่ 21 คืออะไรกันแน่ ขอบคุณครับ